ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี เจ Review and รถ and รถแห่ลูกหลาออดิโอครับ เอานี้รีวิวกับการรีวิวตัวนี้ครับ เออเดี๋ยวขอเอาที่ก่อนออกนะ แต่มาแล้วด้วย อยู่กับตัวนี้ครับ VGT D TD ศูนย์ สาม นะครับ ซึ่งไม่ได้เก็บของ ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง นะ ผมไม่ได้ไปซื้อเป็น box set ใหญ่มาเนาะผมซื้อเป็น deck อย่างเดียวมาเนาะ อ่าในกล่องจะมีอ่าหน้ากล่องเป็นตัวนี้เป็น เออประธานนักเรียนนะครับ แล้วหลังจะมีบอกว่าเออนี่นั่นเนาะ ดูการ์ดไฟประกาศได้ที่ไหน ติดตามข่าวสารได้ที่ไหนอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ในกล่องตัวนี้จะหมดระบุว่าในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับ โอเคผ่านไปแล้วก็เขาก็จะให้สนามแบบ playmat เป็นแบบนี้มาเนาะ ซึ่งผมใช้ของบัดดี้ไฟดีกว่า ซึ่งซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วด้วย อ่ะเดี๋ยวผมขอเรียงเกรดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลายๆนะครับลายๆอ่าตัวเริ่มนะครับลายๆตัวเริ่มให้เป็นตัวนี้ หนุ่มน้อยผู้ เดินตามเส้นทางยูทนะครับผมอ่ายูสมาให้มันหนึ่งใบเป็นตัวเริ่มลายๆนะ ลายๆอ่าตัวไลเปิดเกมนะครับเป็นตัวนี้ ความมุ่งมั่น ที่จะมุ่งไปข้างหน้ายูท นะครับ อ่านั่นจิตเขายูทหมดละทุกคนดูละ อัศวินแห่งแสงสุสกาวยูทนะครับ ตัวต่ออ่าแล้วก็เกรดสามที่เป็นลายๆของเรานะครับ ยุทธเบิร์ก โปรโตฟอน โปรฟอล อาร์มนะครับ ก็จะประมาณนี้ลายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เกรดศูนย์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอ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 พูดเอานี้ออกจากออกจากบอร์ดก่อน โอเค เกรดศูนย์ตัวเริ่มเราดูไปแล้วเนาะคือตัวนี้ น้องยูทของเรานะครับ คลิกก็จะให้เป็นคลิกเอ่อคลิกแบบใหม่เลยเนาะ ชื่อ Volition Trigger Dragon อ่านถูกไม่ถูกไม่รู้ไม่รู้อ่านไปก่อน อันนี้เป็นแคลนของเอ่อ Creator Century นะครับ มันจะเป็นเอ่อของ Creator Century ถูกแล้ว ต่อมาเป็น Draw Trigger นะครับ Draw ธรรมดาเลย อาเนีย สี่ใบ Heal Trigger ให้เป็นเจ้านี้ครับ Recuper Red Angel ให้มา มันมีสามวะ อ๋อเอ้ยให้มาสี่ใบไม่นี่นะผมมันมันเป็นปนกับตัวอื่น แล้วก็สุด รอบสุดท้ายครับ Front Trigger ให้เป็น เลโซคูมันเมสนะครับ ว่าถูกไหมนะ ตัวนี้ครับสามใบแล้วก็ โอเวอร์ทิกเกอร์ทุบสามัญครับโอเวอร์ทิกเกอร์ของสแตนดาร์ดนะของ เริ่มเริ่มต้นทุกใบทุกทุก deck นะครับของภาค Overdress นะ แล้วก็หลังกล่องผมได้เป็นเจ้านี้ครับออเดอร์การ์ดสีเหลืองนะ ซึ่งไม่รู้ว่าในนี้ให้ให้ออเดอร์มาหรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อกันที่เกรดสองนะครับ อันนี้เกรดหนึ่งนะผู้ผิด อ่าเกรดหนึ่งตัวแรกนะครับ อ่าแน่นอนว่าเป็นยุทธนะครับยุทธคุง แล้วก็ต่อมา ตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าในเมื่อก่อนผมมีไหม เลือดเหลืองอ่ะ เออให้เป็น ผู้ยิงธนูเงา ลิสมะลิสนาครับผม อ่าให้มาสามใบนะ ต่อมาเป็น ไอ พี จี ครับ พี จี ธรรมดา ให้มาให้ พี จี ธรรมดามาสี่ใบนะครับแป๊บนึงนะ นี่นะสี่ใบ แล้วก็ แม่มด แห่ง แม่มดเอ้ยแม่มดผู้ยกเลิกพันธะ ให้มาสี่ใบครับ ให้ตัวลายๆมาแค่ใบเดียวถือว่าดีมาก เดี๋ยวเราไปต่อที่เกรดสองนะครับ เอามาต่อกันที่ เกรดสองนะครับเกรดสองให้เป็น เอ่อ ไอตัวเนี้ยยูทอะตัวลายๆของเราหนึ่งใบแล้วก็ ต่อมาครับไม่เหมือนไม่มีออเดอร์นะติ๊กนี้ ไม่ใช่ไม่มีออเดอร์ ให้เป็นอัศวินแห่งการ แยกทาง รอนเกอร์นะครับรอนเกอร์คงให้มาสี่ใบนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเก่งไม่เก่งนะ ต่อมาให้เป็น โอเค สตาร์เดส ตาดิเนสตาดิเนสดราก้อน ตัวนี้ art สวยมาก น่าจะเป็นอะไรแทนได้เลยสี่ใบครับให้มาสี่ใบ ต่อมาให้เป็นเจ้านี่ อินเตอร์ นั่น ไลท์เมจ สี่ใบเหมือนกันครับ อ่าผ่านไปเกรดสองผ่านไปละเดี๋ยวเราไปต่อที่เกรดสามนะครับ อ่าเกรดสามใบแรกนะครับ ให้มาเป็นเจ้านี่ อะไรวะ ยุทธเบิร์ก เวไอเลโววอร์มเซลนะครับ เลโววอร์มเซนให้มาสี่ใบ แล้วก็ตอนตัวต่อมาคือตัวหน้ากล่องอะเอาง่ายเหอะ ยุทธเบิร์กเหมือนกันครับ เอ่อ ยุทธเบิร์กโปรโตฟอล อาร์มี่ เอ้ย arm ผิด สี่ใบครับ เหมือนกันเลย โอเคครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ คลิปหน้า อ่ะเดี๋ยวผมถามว่าหาเวลามาทำรีวิวให้บ่อยๆแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ก็คือยุ่งกับงานที่ รถแห่เนาะ ทุกคนก็ได้เห็นแล้วแหละว่าผมลงคลิปรถแห่ มากกว่าการรีวิวเนาะช่วงนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับแล้วคลิปหน้าเมื่อไรไว้ตามชมนะครับผมตอนนี้สวัสดีครับ